はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวระบบสร้างห้อง Creative Space กันนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ 7 มิถุนายน 2023 นะครับ ซึ่งตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นั้น ตัวเกมยังไม่มีการอัปเดตระบบนี้เข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ได้มีการประกาศตลอดเวลาที่ผ่านมาจากสื่อหลายๆเจ้าเนี่ยมาสรุปมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ เหมือนกับเป็นพาร์ตี้ศูนย์ละเนอะซึ่งจะมีอะไรกันบ้างก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ก็คือตัวระบบ Creative Space นั้น มันจะเป็นระบบที่เราจะสามารถทำการสร้างตัวห้องได้คล้ายๆ กับตัวระบบ My Room หรือ Personal Quarter ของฝั่ง pso2 นั่นเองนะครับ แต่นี้เนี่ยได้มีการขยายสเกลออกมาทำให้จากเดิมที่เราเป็นการสร้างห้องเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างทั้งตัวบ้านสร้างตึกสร้างหมู่บ้านเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ในตัวระบบอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าถึง Creative Space ได้นั้น ก่อนอื่นนั้นก็คือต้องไปทำตัว task หรือก็คืองานนะครับ ไปทำงานของ NPC ที่มีชื่อว่าอาเช่ซึ่งจะเป็น NPC ที่จะยืนอยู่ในทุกเมืองกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับตัวระบบ Creative Space ซึ่งเราต้องไปทำงานเพื่อที่จะปลดล็อกกับ NPC คนนี้กันก่อนนะครับ และเมื่อปลดล็อกออกมาแล้วปุ๊บ เราก็สามารถเข้าถึงตัวระบบ Creative Space กันได้ ซึ่งการเข้านะครับ เราก็สามารถเข้าจากผ่านหน้าเมนูของเรา หรือว่าจะเข้าที่ตัวเสาเรียวเคอรี่ไว้ที่ไหนก็ได้เนี่ย ก็สามารถไปยังตัวห้อง Creative Space ของเรากันได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวห้องตรงนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยจะมีอยู่คนละ 1 ห้องเป็นมาตรฐานนะครับ ก็คือจะมีให้ 1 ห้องต่อยานต่อ ID นะ ก็คือถ้าหากว่าเราไปทำการสร้างสิ่งต่างๆในห้องนี้ของยานนี้ เวลาเราไปเล่นยานอื่นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัวห้องมันจะไม่ตามไปนะครับ ก็คือแยกไปเลยว่าเรื่องกับสล็อตของห้องเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะของยานนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเล่นยานเดียวกันต้องการจะมีจำนวนห้องเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถทำการเพิ่มได้โดยการใช้งานเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ของพรีเมียมนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครที่มีการใช้งานพรีเมียมอยู่นั้น ก็จะมีการบวกเพิ่มห้องให้เนี่ยอีก1สล็อตอีก 1 ห้องนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการเพิ่มมากกว่านี้อีก ก็สามารถใช้ตัวแต้ม Arc Cash หรือแต้ม AC ในการซื้อห้องเพิ่มเติมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ หมายความว่าในแผนตอนแรกเนี่ยเราจะสามารถมีตัวห้องต่อยานนะครับได้สูงสุดทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันนะ แต่ว่าถึงจะเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือว่าจะมีการใช้งานพรีเมียมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ของตัวระบบห้อง Creative Space นั้น ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนห้องว่ายานนี้ถ้าเป็นเล่นสายฟรีเนี่ยก็คือจะมีได้แค่ห้องเดียวนะ แล้วก็ถ้าต้องการเพิ่มเนี่ยก็ต้องมีการใช้งานพรีเมียมหรือไม่ก็มีการใช้แต้ม AC ในการขยายห้องเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูในตัวห้องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับในตัว ห้อง Creative Space นั้นค่า default มันจะมีพื้นที่แบบเป็นพื้นที่เรียบๆที่เราสามารถทำการวางสิ่งก่อสร้างต่างๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งตรงตัวพื้นตรงนี้นั้น เราก็สามารถทำการแก้ไขได้เหมือนกันนะ ก็คือสามารถแก้ไขภูมิประเทศได้แบบว่าให้พื้นดินเนี่ยมันต่ำลงไปเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าทำให้มันสูงขึ้นแบบเป็นภูเขาเนี่ยก็คือสามารถทำการตั้งค่ากันได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวห้องตรงนี้นั้นจะสามารถรองรับคนได้พร้อมกันเนี่ยสูงสุดถึง 100 คนกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็สำหรับสิทธิ์การแก้ไขนั้นก็สามารถมีได้สูงสุดถึง 12 คนพร้อมกันอีกด้วยนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่เจ้าของห้องอย่างเดียว เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็สามารถทำการแก้ไขได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องให้เจ้าของห้องเนี่ยเป็นคนให้สิทธิ์ในการแก้ไขกันก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปเจอผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นคนอื่นแบบผู้เล่นขาจรอะไรแบบนี้ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมาทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่าสิทธิ์การแก้ไขเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของห้องทำการให้กันก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัวห้องนั้นก็ยังสามารถปรับเรื่องเกี่ยวกับ BGM ปรับเพลงที่มีการเล่นในตัวห้องของเรากันได้ แล้วก็ยังสามารถปรับเรื่องเกี่ยวกับเวลาแบบเป็นกลางวันกลางคืนมีการแช่เรื่องของเวลาเนี่ยก็ยังสามารถทำกันได้ด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆกันดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกกันว่าเป็น build part นะ ซึ่ง build part ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่ใช้ในการตกแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวพื้น กำแพง เฟอร์นิเจอร์ ของอะไรต่างๆเนี่ยจะเรียกกันว่า build part ซึ่งตัว build part นั้นก็คือสามารถหาได้จากหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอย่างเช่นร้าน AC Shop ซึ่งตัวร้าน AC Shop นะครับจะขายในฐานะแบบเป็นแพ็กเกจนะ อย่างเช่นเป็นแพ็กเกจResort Build หรือไม่ก็จะเป็น Sonic Collab ที่ได้มีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่ 580 AC กับราคา 990 AC นะครับ แล้วก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ หรือ Build Part ของทางฝั่งนั้นน่ะไปได้ครบทั้งหมดเลยก็คือสามารถใช้แต้ม AC ในการซื้อเพิ่มเติมกันได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว Build Part ที่อยู่ในส่วนของตัวตู้กาชานะครับ ก็คือเป็นกาชา AC Scan ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับไอเทมพวกนี้กันอยู่ด้วย แล้วก็จะมีทั้งของรางวัลที่จากการทำแคมเปญต่างๆ จากกิจกรรม จากการล็อกอินประจำวันอะไรพวกนี้ จากร้านค้า SG Shop ก็จะมีการจำหน่ายเรื่องเกี่ยวกับไอเทมที่เป็นพวก Build Part ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่แบบเป็นที่หลักเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการแลกโดยการใช้ตัว Genesis Point นะครับ Genesis Point นั้นก็คือจะเป็นตัวแต้มใหม่นะครับที่จะใช้ในการแลกของต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบ Creative Space ได้ ซึ่งตัว Genesis Point นั้นจะสามารถหาได้จากการทำตัว Task หรือก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับระบบ Creative Space จากการได้รับของรางวัลจากตัว Mission Pass แล้วก็ที่อื่นอีกด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับสถานที่หลักเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ GP3 ก็คือจะเป็นตัวต้นไม้ที่เหมือนกับเป็นของประดับตกแต่งในตัวห้อง Creative Space นั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะสามารถทำการรับตัวแต้ม GP เนี่ยได้วันละ1ครั้งจากห้องของเรา แล้วก็ยังสามารถไปรับจากห้องของผู้เล่นคนอื่นกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมี limit ในการรับในแต่ละวันกันอยู่นะ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าเรื่องเกี่ยวกับ Genesis Point นั้นก็คือสามารถรับจากตัวต้นไม้ GPT ที่ในห้องของเราแล้วก็ห้องของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งทีนี้เรื่องกับตัวแต้ม GP เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ในการแลกเรื่องเกี่ยวกับ build part ต่างๆ ที่มีให้เราสามารถทำการแลกกันได้ แล้วก็ถ้าว่าใครที่ไม่ได้สนเรื่องเกี่ยวกับตัวระบบห้องตรงนี้นะครับ ก็สามารถนำตัวแต้ม Genesis Point ไปใช้ในการแลกของแบบว่าเชิง Combat เชิงต่อสู้กันได้อย่างเช่น เป็นพวกแร่หรือไม่ก็ดอกอาร์เมนเนี่ยก็สามารถใช้ตัวแต้มนี้ในการแลกได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อเราได้รับเรื่องของตัว Build Part มาแล้วปุ๊บเราก็สามารถทำการกดใช้งานได้ แล้วเมื่อกดใช้งานไปแล้วนั้นก็คือสามารถใช้งาน Build Part ชิ้นนั้นนะได้อย่างไม่มีจำกัดกันเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับพวกถ้า Lobby Action ถ้า Emote ถ้า Motion อะไรพวกนี้ที่เรากดใช้งานแค่ครั้งเดียวก็คือสามารถใช้งานได้กับทุกตัวละครใน ID ของเรากันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือกดใช้งาน Build Part แค่ครั้งเดียวนั้น ก็คือสามารถทำการวางได้แบบไม่มีจำกัด โดยที่จะมีผลทั้ง ID เหมือนกันเลยนะครับ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องไปหาชิ้นอื่นเนี่ยในการกดเพิ่มกันเลยนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ Build Part พวกนี้นั้น มันจะไม่ได้เป็นไอเทมเหมือนกับของฝั่ง PSO 2 นะครับ คือถ้าเป็นฝั่งของ PSO 2 มันจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่มันจะไปกินช่องเก็บของช่อง Inventory ช่องการเก็บของของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ Build Part ของฝั่ง New Genesis นั้น มันจะไม่ใช่ไอเทม แต่มันจะเหมือนกับเป็นการลงทะเบียนการเปิดใช้งานที่ ID ของเรา ซึ่งถ้าหากว่ามีการลงทะเบียนไปแล้วปุ๊บ เราก็สามารถใช้งาน Build Part ชิ้นนั้นนะกี่ครั้งยังไงก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองช่องเก็บของกันด้วยนะ แล้วก็ Build Part พวกนี้โดยส่วนใหญ่นะครับจะสามารถทำการปรับขนาดแบบว่าเป็นขนาดเล็กกว่าปกติ ขนาดใหญ่กว่าปกติก็คือสามารถทำการตั้งค่าได้ทำการปรับสีหรือว่าหมุนเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถวางซ้อนกันได้ในบาง object กันด้วยนะอย่างเช่น ถ้าหากเป็นพวกพื้นเนี่ยถ้าหากว่าพื้นแบบมันเป็นตารางสี่เหลี่ยมขนาดเท่านี้แต่เราต้องการแบบเป็นขนาดครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถวางซ้อนกันได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถวางลอยกลางอากาศกันได้ด้วยนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเกี่ยวกับพวกเสาหรือ object อะไรบางอย่างเนี่ยมาเป็นตัวค้ำไว้ก่อนก็คือสามารถวางลอยกลางอากาศกันได้เลย ก็จะคล้ายๆกับเกม Minecraft เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่คล้ายกับ Minecraft อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีตัวโหมด Fly หรือก็คือเป็นโหมดที่ให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถบินกลางอากาศกันได้ด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเป็น Creative Mode ที่ช่วยเราสามารถทำการสร้างสิ่งก่อสร้างเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Build Part นะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับที่มาการกดใช้งานแล้วก็การปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถทำการใช้งานกันได้ในตัวห้อง Creative Space ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่าง ๆ ที่เราสามารถใช้งานกันได้เหมือนกันนะ ก็เริ่มจากตัว Blueprint หรือก็คือเป็นพิมพ์เขียวนะครับ ซึ่งตัวพิมพ์เขียวเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการ Copy สิ่งก่อสร้างที่เราได้มีการสร้างไปแล้วทำการ Copy เอาไว้ แล้วก็มาเซฟบันทึกเอาไว้ในส่วนของตัวพิมพ์เขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเราก็สามารถเอาไปวางเอาไว้ในโซนอื่นของตัวห้องของเรากันได้ หรือว่าจะเอาไปแชร์ให้กับผู้เล่นคนอื่นก็สามารถทำกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีการจัดอันดับด้วยนะว่าเรื่องเกี่ยวกับ Blueprint ชิ้นนี้ มีคนแชร์กันไปกี่ครั้งใช้งานกันไปกี่ครั้งเนี่ยก็จะมีการระบุเอาไว้ด้วย ก็คือสามารถทำการออกแบบสิ่งก่อสร้างที่แบบสวยๆงามๆแล้วเราก็เอาไปแชร์กับผู้เล่นคนอื่นก็คือสามารถทำกันได้ด้วยนะครับ แต่ว่ เรื่องเกี่ยวกับการเซฟบูปินตรงนี้นั้น จะสามารถเซฟได้สูงสุดเนี่ยก็แค่ 20 ช่องเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปทำการเซฟบูปินของคนอื่นมาเนี่ยก็อย่าลืมดูเรื่องกับสล็อตในการเซฟกันด้วยกันละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวบูปินหรือว่าพิมพ์เขียวนะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Connect System ซึ่งตัว Connect System นะครับ มันจะเป็นระบบที่เหมือนกับเป็นวงจรครับ คือเราสามารถทำการตั้งค่าได้ว่าถ้าอาจทำการเหยียบสวิตช์ตรงนี้ จะเป็นการสั่งให้ประตูเนี่ยมีการเปิดออกมาได้ ถ้าหากว่าเรามีการกระโดดตรงพื้นที่ตรงนี้นั้น ก็จะเป็นการสั่งให้อะไรบางอย่างเนี่ยมีการทำงานขึ้นมานั่นเองนะครับ คล้ายๆกับเป็นวงจร redstone กันเลยนะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นระบบอันนึงที่เราเอามาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ในตัว Creative Space กันได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอไปทำตอนที่ตัวเกมได้มีการอัปเดตมาแล้วก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว Connect System แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวระบบที่เราจะสามารถนำตัวละครของเราเนี่ยมายืนเหมือนกับเป็น NPC กันได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเรามีการตกแต่งตัวละครของเรายังไงเนี่ย NPC ที่ยืนนั้นก็จะเหมือนกับแบบนั้นไปเลย ซึ่งเราก็สามารถใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้อย่างเช่นถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะทำแบบเป็นร้าน maid cafe อย่างนี้ เราก็ทำการสร้างร้านคาเฟ่ขึ้นมาก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไปทำการตกแต่งตัวละครของเราแบบให้มีการใส่ชุด maid แล้วก็เอามายืนหน้าร้าน มีการตั้งค่าคำพูดแบบต้อนรับลูกค้าเนี่ยก็คือสามารถทำการสร้างแบบนี้กันได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับแต่งสร้างสรรค์กันดูกันละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับระบบของตัว Creative Space เรื่องเกี่ยวกับ Build Part แล้วก็เงื่อนไขการเข้าต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะขอพูดถึงกันนั้นก็จะเป็นเรื่องอื่นๆที่น่ารู้เอาไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทม Creative Space Special Edition ซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวบัตรสีม่วงที่ใช้ในการแลกของพิเศษของตัวระบบ Creative Space นั่นเองนะครับ ซึ่งการได้รับเนี่ยก็คือต้องมีการทำเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited Task ของกิจกรรมฉลองครบรอบ 2 ปี New Genesis นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ ไปจนถึงแค่วันที่ 7 มิถุนายน 2023 เท่านั้นนะครับ หรือก็คือจะเป็นก่อนการอัปเดตตัวระบบ Creative Space นะ แล้วพอถึงวันอัปเดตแล้วปุ๊บ เราก็สามารถนำบัตรใบนี้เนี่ยในการแลกของกันได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ต้องการแลกของพิเศษจากกิจกรรมตัวนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ทำเรื่องเกี่ยวกับงานตัวนี้ก่อนที่จะมีการอัปเดตกันด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการผ่านเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะ ก็แค่ไปคุยกับ NPC ที่มีชื่อว่าอาเช่ก็คือเป็นคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับตัวระบบ Creative Space นั่นเองนะครับ คุยแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวบัตรสีม่วง Creative Space Special Edition นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมเฟอร์นิเจอร์จากทางฝั่งของ pso2 นะครับ ทุกชิ้นเลย เราจะไม่สามารถใช้กับของฝั่ง New Genesis ได้นะครับ ก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์ของต่างๆ ที่มาจากทางฝั่งของ pso2 จะไม่สามารถใช้ร่วมกับของฝั่ง New Genesis ได้ และฝั่งของ New Genesis ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกับของฝั่ง pso2 ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าจากทางฝั่ง pso2 หรือจะเป็นผู้เล่นใหม่ฝั่ง New Genesis เนี่ยก็คือจะเริ่มเรื่องเกี่ยวกับ Creative Space พร้อมกันทุกคนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นความเท่าเทียมที่ตัวเกมได้มีการเลือกมาแล้วละเนอะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับไอเทมเก่าๆจากทางฝั่งของ pso2 นะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆทยอยอัปเดตให้กับฝั่งของ New Genesis ได้ใช้งานกันด้วยก็ รอดูเรื่องการอัปเดตกันต่อไปกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ Creative Space ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลก่อนการอัปเดตเป็น part ที่0นะครับแล้วก็สำหรับ part ต่อไปนั้นก็จะเป็น part ตอนที่ตัวเกมได้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาอธิบายกันทีนึงว่าแต่ละอย่างในการใช้งานตัว Creative Space เนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้าง ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน